ใครชอบเต้าหู้ทอด เนื้อเนียนละลายในปากต้องลองตัวนี้ค่ะ ตอนนี้เข้าท็อปส์แล้วด้วย พบกับ หนึ่งร้อยแปด เมนูจากเต้าหู้และฟองเต้าหู้ อี พี สิบสอง พาทำเต้าหู้ทอดในหม้อทอดกันค่ะ เต้าหู้เนื้อครีมของเส่งเฮงเนียนนุ่มละลายในปาก ปราศจากวัตถุกันเสียชอบมาก อันนี้หวันทำในหม้อทอดลมร้อนนะคะ เริ่มจากนำเต้าหู้แช่เย็นออกมาคลายเย็นให้อยู่ในอุณหภูมิห้องก่อน แล้วซับน้ำเพื่อให้เปลือกผิวของเต้าหู้แห้งค่ะ จากนั้นสเปรย์หรือทาน้ำมันลงบนเต้าหู้ แล้วอบที่ สองร้อย องศาเซลเซียส ยี่สิบ นาที และพลิกกลับด้านเต้าหู้อบต่ออีก สิบ นาทีค่ะ จริงๆ กินกับน้ำจิ้มบ๊วยและน้ำจิ้มไก่อร่อยมาก แต่พอดีวันนี้หมดค่ะ เลยมาลองกับสิ่งน้ำจิ้มด้วยกัน ทั้งน้ำสลัดครีมทรัฟเฟิลซอสศรีราชา น้ำจิ้มสุกี้ น้ำสลัดครีมรสพิซซ่า อร่อยหมดเลยค่ะ เพราะเต้าหู้เขาเนื้อเนียนนุ่ม และไม่มีรสชาติอะไรโดดอยู่แล้ว พอเอามาจิ้มกับซอสอะไร ก็เลยเข้ากับเขาได้หมดเลยค่ะ ใครชอบกินเต้าหู้ แนะนำให้ลองค่ะ เพราะนอกจากจะอร่อยปราศจากวัตถุกันเสีย ยังแช่เย็นเก็บได้ถึง สามสิบ วัน และแบรนด์เส่งเฮงเขายังเป็นแบรนด์เต้าหู้ทำมือมาตรฐานสากลที่ทำเต้าหู้มาถึง เจ็ดสิบสอง ปีแล้วค่ะ ของดีของดั้งเดิมชอบมาก